สวัสดีครับข้ายินดีต้อนรับสู่ช่องฉลาดในวัยชราช่องที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุทุกท่านได้เรียนรู้และดูแลสุขภาพอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาในวัยเกษียณเต็มไปด้วยความสุขสมบูรณ์ และมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องสำคัญที่หลายคนอาจมองข้าม แต่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพของผู้สูงอายุนั่นคือ การเลือกกินเนื้อสัตว์ที่เหมาะสม เพราะเนื้อสัตว์ไม่ใช่เพียงแค่อาหารที่ให้พลังงานแต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงปกป้องสมองและบำรุงหัวใจให้ทำงานได้ดีในทุกวัน คุณอาจเคยได้ยินว่าการกินเนื้อสัตว์บางชนิด อาจทำให้สุขภาพเสื่อมโทรม แต่จริงๆแล้ว มีเนื้อสัตว์บางประเภทที่ทรงพลังและเหมาะกับผู้สูงอายุอย่างมาก เราจะมาแนะนำ3ชนิดเนื้อที่ดีที่สุด ที่ช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงสมองเฉียบคมและหัวใจมีพลัง พร้อมทั้งอธิบายว่าทำไมการเลือกกินเนื้ออย่างถูกต้องจึงสำคัญต่อการมีชีวิตที่ยืนยาว และมีความสุข ไม่ว่าคุณจะชอบปลาไก่ หรือเนื้อสัตว์อื่นๆ เราจะช่วยให้คุณรู้จักวิธีเลือกอาหารที่เหมาะสมที่สุดสำหรับสุขภาพวัยเกษียณ เพื่อให้ทุกมื้ออาหารของคุณเป็นเหมือนการลงทุนในสุขภาพและความสุขในอนาคต เตรียมตัวรับฟังและเรียนรู้เคล็ดลับดีๆเหล่านี้ ที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณให้ง่ายขึ้นสุขภาพดีขึ้น และเต็มไปด้วยพลังที่คุณคู่ควร มันกรอบอบอุ่นใจและสำหรับหลายคนคือเมนูอาหารเช้าวันอาทิตย์ ที่เต็มไปด้วยความทรงจำ แต่สำหรับผู้สูงอายุเบคอน ไม่ใช่แค่ความสุขผิดๆ มันคือภัยเงียบที่คุกคามชีวิตคุณข้างกลิ่นไขมันที่กำลังสุกและเสียงกรอบที่น่าพอใจ มีสารอันตรายที่โจมตีระบบสำคัญที่สุดในร่างกายที่เปราะบางตามวัยเช่นหัวใจสมองและหลอดเลือด สิ่งที่ทำให้เบคอนอันตรายไม่ใช่แค่ไขมันอิ่มตัวสูง ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการอุดตันหลอดเลือด และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีแต่มันคือสารกันเสียเคมีอย่างไนเตรตและไนไตรท์ที่เติมเพื่อรักษาสี และรสชาติ ซึ่งน่ากังวลมากกว่าเมื่อเข้าสู่ร่างกายสารเหล่านี้อาจเปลี่ยนเป็นไนโตรเอมีนสารก่อมะเร็งที่เชื่อมโยงกับมะเร็งลำไส้ใหญ่กระเพาะอาหารและตับอ่อน องค์การอนามัยโลกจัดให้เนื้อแปรรูปอย่างเบคอนเป็นสารก่อมะเร็งกลุ่มหนึ่งอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเดียวกับยาสูบควันไฟ และแร่ใยหินสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบซ่อมแซมเซลล์ช้าลงความเสียหายสะสมเร็วขึ้น และการฟื้นฟูช้าลงแต่ความอันตรายไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้เบคอนยังมีสารที่เรียกว่า AES ซึ่งเป็นสารที่เกิดจากการทำอาหารเนื้อที่อุณหภูมิสูงเช่นการทอดหรือย่าง สาร AES เหล่านี้เร่งให้เกิดความเครียดออกซิเดทีฟ และการอักเสบ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญของโรคที่มากับวัยเช่นอัลไซเมอร์ข้ออักเสบ และโรคหัวใจเมื่อการอักเสบแทรกซึมอย่างเงียบๆมันจะทำให้หลอดเลือดอ่อนแอความจำพร่ามัวและเพิ่มอาการปวดข้อโดยไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจน สิ่งที่โหดร้ายยิ่งคือเบคอนปกปิดความเสียหาย และความสุขไว้ได้รสชาติของมันนำความคุ้นเคยบางทีอาจเป็นความทรงจำในวัยเด็กหรือชีวิตครอบครัวตอนต้นแต่ความสบายใจนี้อาจแลกมาด้วยความเสียหายถาวรที่ย้อนกลับไม่ได้ผู้สูงอายุมักถูกบอกให้กินในสิ่งที่ทำให้มีความสุขแต่เมื่อความสุขนั้นนำมาซึ่งความดันโลหิตสูงความต้านทานอินซูลินและหลอดเลือดแข็งตัวมันจึงเป็นเพื่อนที่หลอกลวง ยิ่งเบคอนอยู่บนจานบ่อยเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเลี้ยงดูสภาวะที่ขโมยปีแห่งชีวิตไปเท่านั้นแค่ไม่กี่ชิ้นต่อสัปดาห์ก็เริ่มทำให้สมดุลเสียไม่ใช่แค่เรื่องน้ำหนักแต่รวมถึงการอักเสบทั่วร่างกายและตรงกันข้ามกับความเชื่อที่นิยมไม่มีปริมาณปลอดภัยของเบคอนแปรรูปสำหรับคนวัยเกิน 65 ปี สำหรับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงโรคหัวใจหรือภาระไตเบคอนไม่ใช่แค่ไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันอันตราย ดังนั้นแม้ว่ากลิ่นจะเย้ายวนและเสียงกรอบจะสบายใจราคาที่ต้องจ่ายนั้นสูงมาก ทุกคำกัดทำลายความแข็งแรงของคุณและน่าเสียดายที่หลายครั้งมันก็ไม่ถูกสังเกตจนกว่าผลลัพธ์จะลึกเกินแก้ไข แต่เบคอนไม่ใช่เนื้อที่ดูไร้พิษภัยเนื้อเดียวที่ทำร้ายร่างกายผู้สูงอายุอย่างเงียบๆยังมีเนื้ออีกชนิดหนึ่งที่มักเสิร์ฟในงานปิ้งย่างจานเทศกาลและในกล่องอาหารกลางวันหลายแห่งที่ซ่อนอันตรายไว้และต่างจากเบคอนเนื้อนี้แกล้งทำตัวเหมือนสุขภาพดีเรามาคุยเรื่องนี้กันต่อหากคุณยังดูและพบว่าเนื้อหาเหล่านี้เป็นประโยชน์โปรดคอมเมนต์เลข1ไว้ข้างล่างเพื่อบอกฉันว่าคุณยังอยู่กับฉัน ตอนนี้ไปที่ข้อ 2 เนื้อแปรรูปสะดวกแต่แลกมาด้วยต้นทุนชีวิตเข้าใจง่ายว่าทำไมเนื้อแปรรูปจึงกลายเป็นเมนูหลักในบ้านหลายหลังของคนไทยโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวหรือมีงบจำกัดเพราะสะดวกบรรจุแพ็ค และใช้เวลาน้อย เนื้อแฮมหั่นบางไส้กรอกหรือแซนด์วิชเย็นอาจดูเหมือนไม่อันตรายสำหรับมื้อเที่ยงเร็วๆแต่เบื้องหลังความสะดวกนั้นซ่อนความจริงอันตรายเนื้อแปรรูปเช่นไส้กรอกเนื้อสำเร็จรูปซาลามิฮอทดอก และแฮมเค็มจัดผ่านการรักษาสภาพด้วยสารเคมีและรมควัน วิธีการเตรียมเหล่านี้ทำให้เนื้อร่อยและเก็บได้นานขึ้นแต่ก็ทำให้ร่างกายได้รับไนเตรตไนไตรและโซเดียมในปริมาณมากสารเหล่านี้ทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังทำลายหลอดเลือด และเพิ่มความเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองหัวใจวายและมะเร็งลำไส้ใหญ่สำหรับคนหนุ่มสาวร่างกายอาจฟื้นตัวได้จากการถูกโจมตีเหล่านี้ แต่สำหรับผู้สูงอายุที่ระบบกำจัดสารพิษช้าลงตามวัยผลกระทบจะสะสมอย่างเงียบๆแต่รุนแรงองค์การอนามัยโลกได้เชื่อมโยงอย่างเป็นทางการว่าเนื้อแปรรูปเพิ่มความเสี่ยงมะเร็งและงานวิจัยแสดงให้เห็นว่าเพียง 50 กรัมต่อวันหรือประมาณเนื้อสำเร็จรูป 2 แผ่นก็เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งลำไส้ใหญ่ขึ้น 18% ผู้สูงอายุที่ต้องรับยาหลายชนิดระบบภูมิคุ้มกันลดลงและอวัยวะบอบบางยิ่งเสี่ยงมากขึ้นเพิ่มเติมด้วยโซเดียมสูงในเนื้อเหล่านี้ก็เป็นสูตรเร่งให้ความดันโลหิตสูงการกักเก็บน้ำ และภาระไตแย่ลง3ปัญหาสุขภาพยอดนิยมของคนวัยเกิน 65 และถึงอย่างนั้นเพราะเนื้อเหล่านี้มักโฆษณาว่าเป็นแบบไขมันต่ำ หรือสุขภาพดีมัน จึงหลอกลวงเป็นตัวเลือกที่ดูดีแซนด์วิชไก่งวงอาจดูไม่อันตรายแต่ถ้าทำจากรเนื้อบรรจุหีบห่อมีสารกันเสียและสารก่อการอักเสบเข้าสู่ร่างกายโดยตรงเมื่อเวลาผ่านไปมันกัดกร่อนความชัดเจนทางความคิดลดความยืดหยุ่นของหลอดเลือดและทำให้การดูแลสุขภาพประจำวันยากขึ้น สิ่งที่น่าใจหายที่สุดคือผู้สูงอายุมักเลือกเนื้อแปรรูปเพราะต้องการความง่ายสะดวกสบาย ในมื้ออาหารแต่ความง่ายนี้อาจแลกมาด้วยความเสื่อมทางความคิดภาระหัวใจและแม้แต่การสูญเสียความเป็นอิสระเราต้องงอถามตัวเองว่าความสะดวกของไม่กี่นาทีที่ประหยัดได้คุ้มค่ากับการสูญเสียปีแห่งชีวิตหรือไม่คุณอาจคิดว่าการหลีกเลี่ยงเบคอนและเนื้อแปรรูปทำให้ปลอดภัยขึ้นซึ่งในหลายกรณีก็เป็นเช่นนั้น แต่ยังมีเนื้ออีกประเภทหนึ่งที่อันตรายไม่แพ้กันแต่หลอกลวงกว่ามันถูกยกย่องในความอุดมสมบูรณ์ถูกลิ้มรสในสเต็ก และมักกินแบบสุกน้อยเพื่อรสชาติแต่สำหรับผู้สูงอายุเนื้อที่รักนี้อาจส่งผลร้ายมากกว่ารสชาติ เรามาเปิดเผยกันต่อข้อ 3 เนื้อแดงอุตสาหกรรมสุกน้อย รสชาติที่ต่อสู้กับอนาคตของคุณสำหรับหลายคนสเต็กฉ่ำๆสุกน้อยคือสัญลักษณ์แห่งความสุขเป็นรางวัลหลังวันที่ยาวนานเป็นจุดเด่นในงานเลี้ยงพิเศษหรือรสชาติที่ดุดันและดั้งเดิมแต่สำหรับผู้ที่อายุเกิน 65 ปีความฟุ่มเฟือยนี้อาจมีราคาสูงกว่าที่คิดเนื้อแดงโดยเฉพาะเนื้อจากฟาร์มอุตสาหกรรมที่ปรุงสุกน้อยไม่ใช่แค่หนักท้อง แต่น้ำหนักที่หนักกว่าคือหัวใจข้อและสมองเมื่อเราแก่ลงระบบเผาผลาญช้าลงระบบย่อยอาหารทำงานได้ไม่เต็มที่และภูมิคุ้มกันก็ไม่แม่นยำเหมือนก่อนโปรตีนและไขมันอิ่มตัวในเนื้อแดงโดยเฉพาะส่วนที่เลี้ยงด้วยธัญพืชจากฟาร์มอุตสาหกรรมย่อยยากขึ้นและเพิ่มภาระไตตับและลำไส้ และเมื่อสเต็กนั้นปรุงสุกน้อยแบคทีเรียอย่างอีโคไลหรือลิสทีเรียอาจไม่ถูกฆ่าอย่างเต็มที่เป็นภัยจริงสำหรับผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันอ่อนแอนอกจากความเสี่ยงติดเชื้อยังมีความอันตรายแอบแฝงอีกอย่างคือการอักเสบเนื้อแดงมีกรดอาราคิโดนิกซึ่งกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย ในวัยหนุ่มสาวการอักเสบนี้อาจจัดการได้แต่ในร่างกายผู้สูงอายุที่กำลังเผชิญโรคข้ออักเสบโรคหัวใจหรือความเสื่อมความจำภาระนี้อาจทำให้ปัญหาเดิมลุกลาม และกระตุ้นปัญหาใหม่ผู้สูงอายุที่ข้อแข็งความจำพร่ามัวหรือเหนื่อยล้าอาจไม่รู้เลยว่าเนื้อบนจานเป็นสาเหตุส่วนหนึ่ง แล้ววิธีปรุงเนื้อแดงก็มีผลด้วยย่างจนไม่เกรียมหรือทอดในกระทะอย่างดีใช่แต่แลกมาด้วยอะไรการปรุงอาหารที่อุณหภูมิสูงผลิตสารเฮเทโรไซคลิกเอมีน HCA และโพลีไซคลิกอะโรมาติกไฮโดรคาร์บอน POC สารเคมีที่เพิ่มความเสี่ยงมะเร็งบางชนิดโดยเฉพาะมะเร็งลำไส้ใหญ่และต่อมลูกหมากผนวกกับระบบย่อยอาหารที่อ่อนแอและฟื้นฟูช้า ผลลัพธ์คือการกัดกร่อนสุขภาพระยะยาวอย่างค่อยเป็นค่อยไปสิ่งที่หลอกลวงคือเนื้อแดงมักถูกโปรโมทว่าเป็นแหล่งโปรตีนและเหล็กที่อุดมสมบูรณ์ทั้งจริงและไม่ครบถ้วนเพราะเหล็กที่ช่วยขนส่งออกซิเจนนี้อาจสะสมในผู้สูงอายุและเร่งความเครียดจากออกซิเดชันโดยเฉพาะเมื่อไม่ได้รับสารต้านอนุมูลอิสรดุล ในระยะยาวหมายถึงความเสียหายเซลล์เพิ่มขึ้นและความเสี่ยงโรคเสื่อมมากขึ้นสำหรับผู้สูงอายุที่หวังรักษาอิสระความคิดเฉียบแหลม และพลังงานถึงเวลาต้องคิดใหม่เกี่ยวกับสเต็กมื้อเย็นเพราะสิ่งที่อาจรู้สึกเหมือนความแข็งแรงในปากอาจกำลังดูดพลังชีวิตออกจากร่างกายคุณทีละคำทีละคำยังไงก็ตามเนื้อสัตว์ไม่ได้เป็นศัตรูเสมอไปไม่ใช่เนื้อทุกชนิดจะเหมือนกันในความจริงมีแหล่งโปรตีนทรงพลัง3ชนิดที่ช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรงเสริมความจำให้คมชัดและบำรุงหัวใจของคุณและเราจะมาค้นพบสิ่งเหล่านั้นต่อไป3ชนิดเนื้อที่ดีที่สุดที่ผู้สูงอายุควรกินอันดับ1ปลาแซลมอนจากธรรมชาติเนื้อที่ช่วยคิดแทนคุณ ในน้ำมีความรู้เงียบๆและอาหารไม่กี่ชนิดจับความรู้นั้นได้งดงามเท่าแซลมอนธรรมชาติสำหรับผู้สูงอายุที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเมื่อแก่ลงความจำช้าลงข้อเข่าเจ็บเหนื่อยล้าที่ยังคงอยู่เนื้อนี้ไม่ใช่แค่ของบำรุงแต่เป็นยาปลอมตัวมาเป็นอาหารรสชาติอร่อยแต่นุ่มนวลกับร่างกายแซลมอนเป็นพันธมิตรทรงพลังสำหรับคนที่ต้องการปกป้องสมองเสริมหัวใจและแก่แบบไม่ใช่แค่ยาวนานแต่ดีขึ้น สิ่งที่ทำให้ปลาแซลมอนธรรมชาติโดดเด่นคือปริมาณกรดไขมันโอเมก้า-3ที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะ EPA และ DHA ซึ่งจำเป็นต่อการรักษาสุขภาพสมองสมดุลทางอารมณ์ และความแข็งแรงของหลอดเลือดสารอาหารเหล่านี้ไม่ใช่แค่สารอาหาร แต่คือผู้พิทักษ์งานวิจัยจากฮาวาดะและวารสารสมาคมผู้สูงอายุอเมริกันแสดงให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า-3อย่างสม่ำเสมอช่วยลดการหดตัวของสมองชะลอการลุกลามของโรคอัลไซเมอร์และแม้กระทั่งช่วยปรับอารมณ์และคุณภาพการนอนหลับซึ่งเป็นปัญหาทั่วไปของผู้สูงอายุหลายคน แต่ปลาแซลมอนไม่ได้ปกป้องแค่สมองมันยังสนับสนุนโครงสร้างชีวิตเองหัวใจไขมันในปลาช่วยลดไตรกลีเซอไรด์ลดความดันโลหิต และเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือดช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจวาย2สาเหตุหลักของการเสียชีวิตในผู้ที่มีอายุเกิน 65 ปี และไม่เหมือนเนื้อหลายชนิดที่กระตุ้นการอักเสบปลาแซลมอนธรรมชาติกลับต่อต้านมัน สารแอสตาแซนทินซึ่งให้สีชมพูแก่ปลาเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จากธรรมชาติที่ทรงพลังที่สุดชนิดหนึ่งที่รู้จักในวิทยาศาสตร์สิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือสิ่งที่ปลาแซลมอนไม่มีฮอร์โมนสังเคราะห์ไม่มีสารต้านจุลชีพที่เป็นอันตรายและไม่มีไขมันอิ่มตัวเกินขนาด ไม่เหมือนเนื้อแปรรูปหนักหรือเนื้อแดงจากฟาร์มอุตสาหกรรมปลาแซลมอนช่วยส่งเสริมการกินสะอาดจำเป็นสำหรับผู้สูงอายุที่ระบบย่อยช้าลงไตอ่อนแอหรือระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องแม้แต่เนื้อสัมผัสก็มีบทบาทเนื้อปลาแซลมอนที่ปรุงอย่างถูกต้องมีความนุ่มและร่วนช่วยให้เคี้ยวง่ายและกลืนได้ง่ายซึ่งเป็นข้อพิจารณาที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาฟันหรือกลืนลำบากและยังปรับใช้ได้หลากหลาย อบนึ่งหรือย่างกับน้ำมันมะกอกและสมุนไพรปลาแซลมอนบำรุงโดยไม่เป็นภาระการกินปลาแซลมอนจากธรรมชาติ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ใช่เทรนด์อาหารแต่เป็นการลงทุนอย่างมีสติในความทรงจำพลังงานและความคล่องตัวเป็นการให้ทรัพยากรที่ร่างกายต้องการเพื่อใช้ชีวิตที่คุณยังต้องการ สำหรับผู้สูงอายุอาหารไม่ได้เป็นแค่เรื่องรสชาติอีกต่อไปแต่มันคือเรื่องหน้าที่ และแม้ว่าแซลมอนจะเป็นราชาแห่งอาหารบำรุงสมอง ยังมีเนื้ออีกชนิดหนึ่งที่มักถูกมองข้ามแต่เงียบๆฟื้นฟูความแข็งแรงของร่างกายผู้สูงอายุในแบบที่แตกต่างมันเป็นเนื้อที่มีไขมันน้อยคุ้นเคย และทรงพลังเกินคาดไปคุยกันต่อเลยอันดับ 2 ไก่เลี้ยงแบบปล่อย ความแข็งแรงอ่อนโยนเบื้องหลังการแก่ที่ทนทานบางครั้งทางแก้ที่ดีที่สุดคือสิ่ง ที่เรียบง่ายในโลกที่เต็มไปด้วยแฟชั่นอาหารและคำแนะนำโภชนาการซับซ้อนมีพลังเงียบๆจากไก่ธรรมดา โดยเฉพาะไก่เลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติปรุงอย่างพิถีพิถันสำหรับผู้สูงอายุนี่ไม่ใช่แค่เนื้อไร้ไขมันแต่เป็นอาหารบำบัดเชิงกลยุทธ์ที่สนับสนุนระบบแทบทุกระบบในร่างกายผู้สูงอายุโดยไม่ทำให้ระบบเหล่านั้นทำงานหนักเกินไป ไก่เลี้ยงแบบปล่อยมีโปรตีนคุณภาพสูงย่อยง่าย ซึ่งสารอาหารนี้ยิ่งสำคัญและยิ่งยากต่อการใช้ประโยชน์ เมื่ออายุมากขึ้น หลัง 65 ร่างกายจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ โดยธรรมชาติภาวะนี้เรียกว่าซาโคพีเนียนำไปสู่ความเปราะบางฟื้นตัวช้าหลังเจ็บป่วย และเพิ่มความเสี่ยงต่อการล้ม กรดอะมิโนในไก่ โดยเฉพาะลูซีน มีความจำเป็นต่อการซ่อมแซม และรักษากล้ามเนื้อ ไม่เหมือนเนื้อหนักไก่อ่อนโยนต่อกระเพาะอาหารและไม่ทำให้ไตผู้สูงอายุทำงานหนักเกินไปเหมาะสำหรับผู้สูงอายุที่เดินเส้นบางระหว่างโภชนาการกับการทำงานของอวัยวะแต่ไก่นี้ไม่ได้นำมาแค่โปรตีน ไก่เลี้ยงแบบปล่อยมีวิตามิน B6 ซึ่งสนับสนุนการทำงานของสมอง และช่วยควบคุมอารมณ์ และการนอนหลับเสาหลักสำคัญสำหรับสุขภาพจิตและอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีสังกะสีที่ช่วยเสริมภูมิคุ้มกัน และไนอาซินอซึ่งมีบทบาทสำคัญในการผลิตพลังงานระดับเซลล์สารอาหารเหล่านี้รวมกันเป็นฐานของความมีชีวิตชีวาที่ช่วยให้ผู้สูงอายุรักษาความเป็นอิสระมีความกระฉับกระเฉงและมีความคิดชัดเจน การเลือกไก่เลี้ยงแบบปล่อยหรือเลี้ยงบนทุ่งหญ้ามีความสำคัญ เนื่องจากไก่เหล่านี้ไม่ได้รับฮอร์โมน หรือยาปฏิชีวนะ และได้รับการเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตอย่างเป็นธรรมชาติ ผลลัพธ์คือเนื้อที่มีองค์ประกอบไขมันดีรสชาติสะอาดและคุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าไก่อุตสาหกรรมมักมีสารพิษที่ซ่อนเร้นฮอร์โมนความเครียดและสารตกค้างที่ร่างกายผู้สูงอายุกรองออกได้ไม่ดี แม้แต่การปรุงไก่ก็สำคัญปรุงอย่างอ่อนโยนอบต้มหรือย่างกับน้ำมันมะกอก และสมุนไพรกลายเป็นเหมือนยาและเนื้อนุ่มของมันทำให้คนที่เคี้ยวหรือกลืนลำบากเข้าถึงได้ง่าย ช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถบำรุงร่างกาย โดยไม่รู้สึกไม่สบายในหลายๆด้านไก่เลี้ยงแบบปล่อยคือฮีโร่เงียบแห่งการแก่ที่มีสุขภาพดี มันไม่ฉูดฉาดแต่เชื่อถือได้ให้พลังงานสม่ำเสมอสนับสนุนโครงสร้าง และเสริมภูมิคุ้มกันในทุกคำนี่คือเนื้อที่ไม่เพียงแค่เลี้ยงคุณ แต่ยังเสริมความแข็งแรงให้คุณแต่ยังมีเนื้ออีกชนิดหนึ่งที่น่าประหลาดใจหลายคนมองข้ามมันไม่พบในอาหารประจำวันส่วนใหญ่แต่เต็มไปด้วยสารอาหารจำเป็นที่แม้แต่ปริมาณน้อยก็ช่วยฟื้นฟูจิตใจผู้สูงอายุและสนับสนุนสุขภาพเซลล์อย่างน่าทึ่ง มาค้นพบกันต่อเลยอันดับ 3 ตับวัวเลี้ยงหญ้าวิตามินรวมจากธรรมชาติสำหรับร่างกายผู้สูงอายุอาจไม่ใช่ส่วนเนื้อที่หรูหราที่สุดแต่ตับวัวเลี้ยงหญ้ามีชื่อเสียงมายาวนานว่าเป็นอาหารที่มีสารอาหารเข้มข้นที่สุดและสำหรับผู้สูงอายุอาจเป็นเครื่องมือที่มีค่ายิ่งในการฟื้นฟูความแข็งแรงความชัดเจนและความอดทน ในบทสุดท้ายของชีวิตเมื่อพลังงานเริ่มลดลงและความคมชัดของสมองยากที่จะรักษาตับมอบบางสิ่งที่หาได้ยากคือของบำรุงพื้นฐานที่แท้จริงซึ่งตอบโจทย์ความต้องการเร่งด่วนของร่างกายที่ระดับเซลล์ตับวัวจากวัวเลี้ยงหญ้าอย่างมีจริยธรรมอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุในปริมาณที่ไม่มีเม็ดวิตามินใดเทียบได้ เพียงหนึ่งส่วนเล็กๆก็ให้วิตามิน B12 ในปริมาณสูงมาก ซึ่งสำคัญต่อการทำงานของสมองสมดุลอารมณ์และสุขภาพเส้นประสาทผู้สูงอายุมากมายมีระดับ B12 ต่ำ โดยไม่รู้ตัวมักเข้าใจผิดว่าอาการหลงลืมเหนื่อยล้าและอารมณ์ต่ำเป็นเรื่องปกติของวัยชราแท้จริงแล้ว อาจเป็นเพราะขาดสารอาหาร แต่ประโยชน์ของตับไม่จบแค่ B12 มันยังเต็มไปด้วยธาตุเหล็กในรูปแบบฮีมซึ่งดูดซึมได้ดีกว่าเหล็กจากพืชหรืออาหารเสริมสังเคราะห์เรื่องนี้สำคัญยอมากสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะผู้หญิงและคนที่มีภาวะโลหิตจางหรือปัญหาระบบไหลเวียนเพราะเหล็กช่วยนำออกซิเจนไปยังสมองและกล้ามเนื้อส่งเสริมความกระตือรือร้นและความอดทนทางกาย ยังมีวิตามิน A ในรูปแบบเรตินอลที่จำเป็นสำหรับสุขภาพสายตาการซ่อมแซมผิว และระบบภูมิคุ้มกันตับยังมีโฟเลตสังกะสีทองแดงโคลีนและโคคิวเทนซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อสนับสนุนสุขภาพหัวใจการทำงานของไมโตคอนเดรียและระบบขจัดสารพิษซึ่งอ่อนแอลงเมื่ออายุมากขึ้น ด้วยโปรไฟล์สารอาหารที่หนาแน่นตับควรกินด้วยความระมัดระวังและพอดีแค่ครั้งละ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์ก็เพียงพอเมื่อปรุงอย่างถูกต้องเช่นผัดเบาๆกับหอมใหญ่ตุ๋นในสตูหรือปั่นเป็นพัดจะมีรสชาติกลมกล่อมและมีเนื้อสัมผัสที่น่าพึงพอใจสำหรับผู้สูงอายุที่รู้สึกว่าพลังงานหายไปอย่างเงียบๆความจำลดลงหรือภูมิคุ้มกันไม่ดีเหมือนเดิมเนื้ออวัยวะนี้เหมือนยา มันไม่ใช่แค่บำรุงแต่ยังสร้างใหม่และแม้ว่าตับวัวจะเป็นแหล่งโภชนาการทรงพลังสิ่งสำคัญไม่แพ้กันคือการรู้ว่าเนื้อไหนควรหลีกเลี่ยงเพราะแค่ตัวเลือกผิดเพียงครั้งเดียวอาจทำลายความก้าวหน้าที่คุณทำมา ดังนั้นขอใช้เวลาสุดท้ายสะท้อนเมื่อพูดถึงเนื้อความรู้ไม่ได้อยู่แค่ในสิ่งที่เรานำเข้าไป แต่ในสิ่งที่เราปล่อยวาง ราคาที่คุณต้องจ่ายเมื่อพูดถึงอาหารที่คุณใส่ ในจานโดยเฉพาะหลังอายุ 65 ทุกตัวเลือกมีความสำคัญไม่ใช่ทั้งหมด ในครั้งเดียวไม่ใช่แบบหวือหวาแต่เป็นช้าๆเงียบๆและค่อยเป็นค่อยไปทีละคำร่างกายของคุณจะสู้เพื่อคุณหรือแพ้คุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเลือกเลี้ยงมัน เนื้อที่คุณกินอาจบำรุงสมองปกป้องหัวใจและทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้หรืออาจขโมยพลังงานของคุณทำให้ความจำพร่ามัวและกัดกร่อนความเป็นอิสระของคุณและราคาที่คุณจ่ายสำหรับการเลือกผิดนั้นไม่ได้เห็นได้ชัดเสมอไปไม่ใช่แค่ในค่าความดันเลือดหรือระดับคอเลสเตอรอลบางครั้งมันปรากฏในความเหนื่อยล้าที่คุณขจัดไม่ออก ความหลงลืมที่เริ่มทำให้ครอบครัวเป็นกังวลความตึงที่ทำให้คุณไม่สามารถเดินออกกำลังกายในตอนเช้าได้ ความจริงก็คือผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่รู้สึกถึงผลกระทบของนิสัยการกินที่ไม่ดีจนกว่าจะสายเกินไป แต่เมื่อถึงตอนนั้นความเสียหายก็เกิดขึ้นแล้ว และการแก้ไขนั้น ยากกว่าการป้องกัน นั่นคือเหตุผลที่การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ที่มีสติตอนนี้สำคัญมาก คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนอาหารทั้งหมด คุณไม่จำเป็นต้องละทิ้งความสุข ในการกิน คุณแค่ต้องฉลาดขึ้นในการเลือกปฏิเสธเนื้อที่ทำลายสุขภาพคุณเนื้อแปรรูปหนักสารเคมีและไขมันอันตราย และเลือกเนื้อที่ทำงานร่วมกับร่างกายคุณปลาแซลมอนธรรมชาติไก่เลี้ยงแบบปล่อยและเนื้ออวัยวะที่อุดมไปด้วยสารอาหาร ก่อนจะจากกันไปในวันนี้อยากชวนทุกท่านคิดย้อนกลับมาว่าสิ่งที่เราได้พูดคุย และแนะนำไปในวิดีโอนี้ท่านได้เรียนรู้อะไรที่สำคัญที่สุดบ้าง มีเรื่องไหนที่ทำให้ท่านรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลงหรืออยากนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นบ้างไหม ผมดิฉันอยากเชิญชวนทุกท่านมาแบ่งปันความคิดเห็น และประสบการณ์ของตัวเองใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านคิดว่าเป็นประโยชน์ที่สุด หรือเรื่องที่อยากลองนำไปปฏิบัติเพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันในชุมชนของฉลาดในวัยชรา การดูแลสุขภาพและเลือกอาหารที่เหมาะสม ไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิดถ้าเรามีความรู้และความตั้งใจทุกก้าวเล็กๆ ที่เราเลือกวันนี้จะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับอนาคตที่สดใส และแข็งแรงกว่าเดิม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้คนที่คุณรัก และเพื่อนๆได้รับรู้สาระดีๆเหล่านี้ด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องฉลาดในวัยชราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆที่จะช่วยให้ชีวิตวัยเกษียณของคุณเต็มไปด้วยความสุขและสุขภาพดี